คือถ่ายเทปนี้เสร็จกลับบ้านมาเช็คฟุต โอ้โห ลมพินาศมาก เสียงเสริงพังหมดเลย กระเทยช็อกค่ะ
สวัสดีทุกคนจากซานฟรานซิสโกนะคะ คุณอยู่กับ FAROSE และนี่คือไกลบ้านค่ะ
สนับสนุนโดยคาแฟนโค ชิ้นโปรดของจำเป็นสำหรับเส้นผมและผิวพรรณ
และแขกรับเชิญประจำซานฟรานนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่หน่องนะคะ กลับมาใน เฮ้ย คือด้วยความที่อยู่ด้วยกันทุกวันแล้วก็จะไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับนี้แล้ว แต่ว่าคิดว่าตอนนี้คนดูก็คงจะงงว่าหน่องไหน อร่อยไหมคะ
นี่ก็ไม่ได้อ้วนมากป่ะ นี่ก็ไม่ได้อ้วนมากป่ะ
ไปทำอะไรมาคะ brief หน่อย
ช่วงโควิดก็เบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำก็เลยออกกำลังกาย diet อะไรอย่างเงี้ย
ตั้งเป้าไว้ใช่ไหม
ใช่ก็สักครั้งแบบจะเข้าหลักสี่แล้วก็
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ใช่ ก็จริงๆก็ลองมาหลายทีแล้วนะ แต่ว่ามีเพื่อนบอกว่าแบบเออช่วงนี้แหละเป็นโอกาสทอง เพราะว่าเราตอนที่มันช่วงล็อกดาวน์แล้วเราก็ไปเจอคนไม่ได้
ไม่มีใครชวนกิน
ใช่ สำนวนภาษาอังกฤษเขาบอกเป็น life give you lemon make a lemonade
แบบว่าเขาได้โอกาสแล้ว
ใช่ก็เลยทำเออก็เลยอ่ะลองดู
ก็ทำซะ แต่ว่านี่ชื่นชมมากเลยนะ
สักตั้ง
คือโอเค ทุกคนก็เข้าใจกับว่าพี่ฟางพี่หน่องแบบคุยกันทุกวันนะโทรศัพท์คุยเล่นกันอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้เซอร์ไพรส์เนาะแต่หมายถึงว่า
ก็เซอร์ไพรส์อยู่นะ
<laughs> ไหนเล่าซิ
ก็แบบไปรับที่ airport เอ๊ะ ตกใจลงไปกองกับพื้นเลยแต่ก็ด้วยความที่รู้จักกันแบบ เอ๊ะ บางทีนางก็ชอบเล่นแบบ
รัชดาลัย
รัชดาลัย ก็เอ๊ะ
ตอนเห็นในวิดีโอคอลรู้สึกว่าก็ผอมมาก เห็นว่าผอมลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมแต่วันนั้นเห็นที่ airport อะคือลงไปกองเลยอะท่ายังไงเราขอทำท่าได้ไหมฉันลง
อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนประกาศผลมิสยูนิเวิร์สอย่างนั้นอะลงไปแบบอ้าวแบบตกใจมากทีนี้เรามาตรงนี้เพราะว่าวันนี้อยากจะพามาดูอะไรนะคะ
อืม เราก็จะมีไอเดียว่าเออเราชอบมาเดินเล่นก็เลยเออซานฟรานนี่อันจริงๆนี่แนะนำนะ เวลามาเนี่ย ห้องสมุดซานฟรานเขาจะมี walking tour ซึ่งหนึ่งใน walking tour ที่พี่มาเดินก็คือมาเดินดูบ้านคนรวย
อ๋อ
แล้วเขาก็จะแบบมีการเมาส์เมาส์อะไรอย่างเงี้ย บ้านนี้ของใครมี gossip มีอะไรอย่างเงี้ย
เราถึงต้องมาเริ่มที่ตรงนี้ใช่ไหมบริเวณนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
เออใช่ Pacific Heights
หรือเรียกสั้นๆว่า
Pac Heights
แพ็คไฮนะครับรู้กันว่าเอาเป็นโซนแบบบ้านคนมีตังค์อ่ะพี่หน่องก็ไปเดิน walking tour มาก็เลยแบบจะเอามา
มันเล่าเล่าแบบ
เล่าต่อๆให้ฟัง
ไม่ก็แล้วก็มันเหมือนมาเดินแบบออกกำลังกายดูบ้านสวยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ขำๆไม่มีอะไร
ปกติที่ฟังมาเดินไม่ได้เดินเส้นนี้นะคะพี่เดินเส้นอื่นค่ะเพราะว่าเส้นนี้มันไกลจากบ้านคือพูดง่ายบริเวณนี้ไม่ใช่ที่เราอยู่
ใช่
บันไดตรงนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
Lion Step
คืออะไรเอ่ย
ก็เป็นแบบเหมือนมันจะเป็นบันไดที่มีเห็นวิวสวยมากจะเห็น Palace of Fine Arts
ที่เราเคยมาครั้งแรกๆเลย
ใช่ ซึ่งแบบส่วนใหญ่ก็เป็นจุดที่คนที่มาเที่ยวซานฟรานต้องมาดูแหละ
Palace of Fine Art แต่ว่าเวลาเปิดประตูบ้านพี่หน่องจะต้องมีรหัสด้วยนะ หน่องนอนไม่หลับหัวใจมันกระซับกระส่าย
แต่ก็จะเป็นคนที่แบบคน local เขาจะมาออกกำลังกาย เพราะมันเป็นบันไดที่ยาวมาก ก็วิ่งขึ้นวิ่งลง
อ๋อที่เห็นเป็นบันไดวิ่งขึ้นวิ่งลงสลับกันแบบนี่
ใช
้
ถนนข้างหลังอะที่เหมือนเราจะเดินไปมันคือถนนแปซิฟิก
ค่ะ
นั่นก็เลยทำให้เป็นที่มาของชื่อว่า Pacific Heights
อ๋อเพราะแบบ
เพราะเป็นภูเขา
จุดที่มันเป็นยอดสูงขึ้นมาไฮ
แต่ว่าถนนหลักๆเนี่ยที่ตรงเนี้ยบ้านคนรวยเขาเรียกว่ามีชื่อเล่นว่า Billionaires Row
อ๋อใช้ชื่ออย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
อันนี้เป็นทางการไหมหรือว่าเรียกเป็นชื่อเล่น
ชื่อเล่น แต่ว่าตอนพี่มาใหม่ๆ เมื่อนานมาแล้วเนี่ยเขาเคยเรียกว่า Millionaires Row
อ๋อ <laughs> สมัยก่อนเรียก millionaire ตอนนี้เปลี่ยนเป็น
Billionaire เพราะว่าถ้าไม่เป็น
billionaire
Billionaire ก็จะอยู่ไม่ได้นะ
แปลว่าก็ต้องมีคนดังๆอยู่แถวนี้เยอะ
ใช่
อ๋อ
ซึ่งจริงๆ บ้านแถวเนี้ย จุดที่เราเริ่มเนี่ยจำได้ว่าตอนที่มาเดินเขาก็จะเล่าว่าเป็นบ้านของตระกูลเกตตี้ส
เกตตี้แบบ Getty Image อะนะ
ใช
เก่ตตี้ที่บอกว่าต้องไปซื้อรูปเขาอะนะ
ใช่ คนก็จะคิดว่าเออเนี่ยทำไมขายรูปถึงรวยเนาะแต่จริง
เออ
ๆ คือบรรพบุรุษเขาเป็นเศรษฐีน้ำมัน
อ๋อเหรอ
แล้วคิดว่าความเข้าใจคือไอ้รูปเนี่ย ระบบรูปเนี่ย คือเป็นแบบหลังๆแล้วรุ่นลูกรุ่นหลานแล้ว
อ๋อ
ที่มาทำธุรกิจด้านนี้ แต่ว่าเขารวยมาจากเป็นเศรษฐีน้ำมัน
คือเกตตี้เป็นนามสกุลเหรอคะ
ใช่
อ๋อ
ซึ่งเป็นเศรษฐีอันดับต้นๆของโลกในสมัยนั้นอะไรอย่างเงี้ย พื้นที่เนี้ยจริงๆมันค่อนข้างจะไกลจากเมืองเนาะซานฟรานเนี่ย ถ้าเกิดคนไปดู map ถ้าเป็นเมืองในอดีตเลยอ่ะมันจะต้องอยู่ฝั่งตะวันออกของถนนแวนเนส
อืม ก็คือถ้ามองจากแผนที่อ่ะอยู่ไปทาง east ถึงจะเป็นช่วงเมืองเออ
ใช่ ตอนปี 1906 เนี่ยมันมีแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เลยในซานฟราน
อือฮึ
บ้านคนในแถวนอร์ทฮิลมันพังไปเยอะมาก
อื
แต่เขาบอกว่าบ้านฝั่งเนี้ยมันรอด
ม อ๋อ
เพราะฉะนั้นคนมันก็เลยย้ายบ้านมาอยู่
ตรงนี
ตรงนี้แล้วก็สร้างบ้านมาช่วงในช่วงยุคต้นๆ
้
1900 อะไรอย่างเงี้ย บ้านมันก็เลยยังใหญ่อยู่
คือซานฟรานแผ่นดินไหวบ่อยมากอ่ะใช่ไหมพอไหวทีนี้คือมันก็พังพินาศเหมือนพี่หน่องเคยเล่าให้ฟังป่ะว่าเมื่อก่อนมันสวยแบบ
มาก ใช่ ใช่เมื่อก่อนซานฟรานเนี่ยคือ ปารีสตะวันตก
อ่า
อะไรเงี้ย
แต่ตอนนี้มันไม่ค่อยเหลือแบบนั้นแล้วอ่ะ
มันก็ไม่ค่อยเหลือแล้วก็ยังเหลือบางตึกถ้าไปดู แต่ก็คือเป็นเกร็ดไงว่าเมื่อสมัยก่อนอ่ะเวลาบ้านแผ่นดินไหวจริงๆมันก็แผ่นดินไหวทำลายบ้านด้วยแต่บางส่วนอ่ะ คือเจ้าของบ้านเผาบ้าน
เพราะ
เพราะว่าเผาแล้วได้ประกันได้เงินประกัน
<laughs> คือหมายถึงว่าก็บ้านพังจากแผ่นดินไหวอะแหละแต่เนื่องจากว่าไม่มีประกันไม่ได้ครอบคลุมแผ่นดินไหว
ใช่ คืออาจ ใช่
ก็เลยเผาบ้านแม่งเลย
ใช่ มันก็เลยกลายเป็นว่าราบอะไรเงี้ย
เผาบ้านเพื่อจะได้เงินประกัน
ใช่ แต่ตอนหลังก็คือมันก็มีวิธีการป้องกันแล้วแหละ สมัยก่อนเนาะไอ้พวกเก่าๆก็เลยหายไปอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่ะก็จะมีคนที่อาจจะพอรู้จักบ้านแถวๆเนี้ย มีหลังหนึ่ง
อืม
เป็นเจ้าของ Zynga รู้จัก Zynga มันบริษัทเกม
อ่าฮะ
ที่ทำ FarmVille ที่เมื่อก่อนเขาไปเล่นฟาร์มปลูกผักทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฟาร์มวิวอ่าอ่าปลูกผักอ่ะ
เออก็คือเป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จมาก ก็คือพอบริษัทเขารายได้มากเขาก็มาซื้อบ้านตรงเนี้ย
อ่าฮะ แถวๆนี้
ใช่
คือเราก็จะไม่บอกนะคะว่าหลังไหนเพราะว่ามันก็เป็น
ซึ่ง ความเป็นส่วนตัว
ความเป็นส่วนตัวอ่าอ่าอ่า
อันเนี้ยก็จะเป็นหนึ่งในตัวอย่างว่า เออ คือมันก็มีข่าวเหมือนกันว่าคนซานฟรานบางทีมันก็จะมีเศรษฐีเก่าเศรษฐีใหม่เนาะ
Nouveau Rich
เออแต่คนที่เป็นเศรษฐีใหม่เขาก็อยากจะมาแสดงศักยภาพว่า เออ ถ้าฉัน made it ฉันก็จะมาอยู่ Billionaires Row อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อเหมือนฉันแบบลงทะเบียนแล้วนะ <laughs> ฉันอยู่ตรงนี้นะคะฉันรวยอ๋อ
ใช่ ก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยคือ Zynga เนี่ยบริษัทเกมเนี่ยเขาตั้งชื่อตามหมา เพราะฉะนั้นเวลาเห็นสัญลักษณ์บริษัทเขาจะเป็นรูปหมา
ซิงก้าอ๋อ
คือหมาคือชื่อลูก
มีอีกไหมมีคนไหนที่แบบว่าคิดว่าน่าจะเป็นคนดังๆแล้วแบบบ้านอยู่แถวๆนี้อีกไหมฮะ
เออพี่คิดว่าคนที่ทุกคนน่าจะรู้จักสาวก Apple เนี่ยจะต้องรู้จักก็คือโจนี่ไอฟ์
จอห์นนี่ไอฟ์คือ
คือหัวหน้าดีไซเนอร์ของ Apple
คนที่ออกแบบ
ออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เป็น signature ของ Apple ทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นของคนนี้แหละ
อ่า
ซึ่งเขาเป็นคนอังกฤษอะนะ แต่ว่าเขาก็คือเขาเรียนจบมาเขาเข้ามาบริษัทดีไซน์
อืม
ซึ่งบริษัทดีไซน์เนี้ยรับออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ Apple สมัยที่ตอนที่
อ๋อ
Steve Jobs ยังไม่กลับมาเลย
ต้องเอาซอสเอา
ใช่ตอนที่
ให้บริษัทดีไซน์มาดูแล
คือ Apple เนี่ย ตอนแรกมันเคยประสบความสำเร็จมากๆ
อ่า
แต่ทีนี้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งมันก็แพ้ PC ไป ทีนี้ตอนเป็นช่วงที่
เออ
Steve Jobs ก็ออกจากบริษัทไปด้วยอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ
ก็คือเป็นช่วงที่โจนี่ไอฟ์เนี่ยคงเข้ามา
อืม
พอดี ทีนี้โจนี่ไอฟ์เนี่ยที่คือฟังก็คือมันตอนนั้นผลิตออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ Apple ก็ไม่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าทีนี้ Steve Jobs กลับมา
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าได้ทำอันแรกรู้สึกว่าจะเป็นเขาเรียกอะไร Mac ที่มันเป็นตู้ตู้อะสีส
ที่มันเป็นสีฟ้าฟ้านะ
ี เออ
อ๋อเป็นก้อน
ซึ่งเขาก็เล่าว่าเออมันเป็นแบบมันก็เป็น philosophy ของ Apple นะว่าทุกอย่างมันเป็นดีไซน์นำมีรายละเอียดในการดีไซน์
ๆต้องสวยอ่ะเออ
แล้วคนนี้ก็เป็นคนที่ คิด ออกแบบ iPod เครื่องแรก
อ
เป็นคนืที่ออกให้ไอเดียว่าจะต้องทุกอย่างสีขาว
ม อื
แม้กระทั่งหูฟังอะไรเงี้ย ซึ่งก็เป็นคนแบบ pay attention to detail มาก
ซึ่งประสบความสำเร็จนะเพราะว่า
มาก
ทุกวันนี้เราก็อาจจะแบบก็ชอบโดยไม่รู้ตัวไปแล้วว่า
คือถ้าสมัยก่อนจะมีคนคนหนึ่งที่เขาจะโกนหัวแล้วก็มาแนะนำ product เนี่ยก็คือคนนั้น
โจนี่ไอฟ์
ชื่อโจนี่ไอฟ์จอนาธานไอฟ์ซึ่งตอนนี้ได้เป็นแบบเหมือนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเป็นคนอังกฤษ
อ๋อเหรอ
ใช่
เอาเป็นว่าเราจะไม่บอกจุดใน map แล้วกันว่าตอนนี้คือตรงไหน
ใช่ แต่ก็คือช่วงหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นคนดังเลยแหละ มันก็เป็นเซเลบริตี้สำหรับในวงการ tech เนาะโจนี่ไอฟ์เพิ่งมีข่าวล่าสุดคือคนกรีดกราดเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วจูเลียโรเบิร์ตก็มาซื้อบ้านใน neighborhood ถัดไปที่เรียกว่า Presidio Heights
อ๋อก็คือถัดไปจากแพ็คไฮท์
ใช่
อ๋อเหรอ
ซึ่ง ก็คือติด Presidio ก็คือเมื่อกี้จุดที่เราเดินที่บันไดอ่ะ
แล้วมันจะมีคนมาเดินตามไหมว่าบอกอุ้ยนี่บ้านจูเลียโรเบิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีสิทธิ์แต่ว่าก็เนี่ยมีคนแบบเฮ้ยไปเจอแบบจูเลียโรเบิร์ตไปกินซาซี่อะไรอย่างเงี้ยร้านที่อยู่ชอบไปกินแต่ว่าแล้วก็ไปกินพิซซ่าตรงดิวิสเดโรอะไรอย่างเงี้ย
แถวบ้านเราอะนะ เมาหรือเปล่าเมารีเจอจริงเหรอเจอคนหน้าคล้ายหรือเปล่า
น่าจะจริงนะเออแต่เขาคงชอบด้วยความที่แบบว่าเออซานฟรานมันอาจจะไม่ได้มีแนวพาพารัสซี่อะไรอย่างงี้มากเพราะดาราไม่ได้อยู่
อ๋อ
นี่คือความคิดนะ
มีคำถาม เขาบอกว่าเป็นบ้านคนรวยอย่างเงี้ยอยากรู้แบบ คิดว่า ประมาณนะตกหลังแล้วประมาณเท่าไหร่
คิดว่าอย่างน้อยๆก็20นะ
20 ล้าน
ใช่
สกุลเงิน
เหรียญ
ดอลลาร์สหรัฐนะคะ
ใช่ซึ่งความโหดของประเทศเนี้ยพี่ว่ามันไม่ใช่แค่บ้านแพงนะ
เออ
เพราะว่าอยู่ต้องเสียภาษีอีกปีละ1%
1%ของราคาบ้าน
ของราคาบ้านเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ซื้อบ้านอ่ะ20 ล้านก็แปลว่าอยู่ต้องเสียภาษีโรงเรือนก็คือ 200,000 เหรียญ6
สองแสน
ล้านบาท 6-7 ล้านบาท
หกล้าน อื ม
เฉพาะค่าภาษีบ้านเนาะ
เมืองในโลกเนี่ยมันจะมีเมืองที่แบบค่าเช่าบ้านแพงใช่ไหมอย่างเช่นแบบนิวยอร์ก
ใช่
ปารีสซานฟรานซานฟรานก็ติดแบบ top top
ใช่ซานฟรานนี่เมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วหรืออะไรเงี้ยเป็นเมืองที่ค่า เช่า one bedroom นะส่วนใหญ่เขาจะวัดกันที่ห้องหนึ่งห้องนอนเนี่ย
อ่า
ที่แพงที่สุดในโลก
หรอเพราะว่าอะไรอ่ะ
ใช่ มาซานฟรานที่สังเกตดูดีมากี่ทีกี่ทีหน้าตามันก็เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเนาะพี่อยู่มา 10 กว่าปีก็หน้าตาเหมือนเดิมก็คือเพราะฉะนั้น
อืม ก็ไม่เหมือนเดิมนะก็เปลี่ยน
แต่ไม่รู้ว่าเปลี่ยนไปทางดีหรือไม่ดีก็
ดีสิ สวยเบอร์นี้
อ่ะ เพราะฉะนั้นแบบขนาดห้องเนี่ยสร้างเมื่อกี่สิบปีที่แล้วก็ยังเท่าเดิมเพราะฉะนั้นขนาดห้องมันจะไม่เล็ก
อื
ถูกไหมเพราะเมืองใหญ่ๆสังเกตกรุงเทพเนี่ยห้องมันก็เล็กลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ม เล็กลงเรื่อย
อ่ะมันก็เป็นวิธีการช่วยทำให้ราคาลงแต่ซานฟรานเขาไม่เป็นอย่างนั้นเขาก็สร้างห้องเนี่ยเขาก็จะมีกฎหมายว่ามันจะต้องใหญ่ประมาณนี้
ๆขนาดเท่านี้
และคนที่นี่เขาจะหวงแหนการเปลี่ยนแปลงมากเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่มีการสร้างตึกใหญ่ๆหรือที่มันมี unit เยอะ
นี่เข้าใจมาตลอดว่าที่ไม่สร้างตึกใหญ่เพราะกลัวแผ่นดินไหว
ๆ ไม่ คนซานฟรานเนี่ยเขาจะแบบต่อต้านมากว่าฉันจะไม่ยอมให้ซานฟรานหน้าตาเหมือนแมนฮัตตัน
ไม่อยากให้เหมือนนิวยอร์กคือในความแข่งกันเขาไม่อยากให้มันเหมือนกัน
ใช่ ใช่
อื
ซึ่งว่าเขาก็จะมีอารมณ์แบบอยากจะให้ซานฟรานหน้าตาเหมือนเดิม แต่ว่าคิดดูว่ามันมีคนอยากจะเข้ามามากขึ้นเนาะ
คือ unit ของที่พักอ่ะเท่าเดิมแต่คนก็อยากจะเข้ามาเยอะขึ้น่
อืม ใช
ทำให้ทางออกก็คือ
ค่าเช่าบ้านก็จะแพงขึ้น
เพราะมีคนที่ afford ราคานั้นก็คือพวกที่ทำงานบริษัท
ใช่
tech ทั้งหลายถูกไหม
ใช่ คือที่เนี่ยมันจะมีกฎหมายคุ้มครองผู้เช่า คือ landlord เนี่ยไม่สามารถขึ้นค่าเช่าบ้านได้เกินละ2-3%ต่อปี
ขณะที่มีคนเช่าบ้านอยู่อ่ะเธอจะไปปรับราคาขึ้นไม่ได้
ใช่ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คนออกปุ๊บห้องว่างเขาจะยิ่งโก่งราคา
อ๋อเพราะมันเป็นโอกาสเดียวเขาออกเมื่อไหร่ปุ๊บเธอก็จัดการโกงราคาขึ้นมาเลยเพราะว่าเธอไม่รู้ว่าอีกทีจะได้ขึ้นอีกที
เมื่อไหร่เออ
เมื่อไหร่ อ๋ออีราคาบ้านก็เลยแพงขึ้น
แพง แต่คือจริงๆก็หลายปัจจัยจริงๆหลักๆก็คือเพราะมีคนอยากมาอยู่เยอะ
อืม
ซึ่งตอนนี้อะก็ต้องรอดูเนาะเพราะหลังจากช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยคนก็ย้ายออกไปเยอะ
คนจ่ายไม่ไหว
ก็คือคนทำงานจากบ้านได้ทำไมฉันจะต้องอยู่ซานฟรานถูกปะ
อ่า
เออก็ต้องคอยดูว่าเออมันจะเป็นยังไงว่ามันราคาขึ้นหรือราคาลง
แต่ว่าครั้งหนึ่งมันเคยขึ้นไปสูงที่สุด
ในโลก
ในโลก
นี่เนี่ยที่เล่าให้ฟังว่าบ้านเจ้าของซิงก้าเนี่ยฟานเห็นบ้านนี้ไหม
ซิงก้าเกมฟาร์มวิวนะ
ใช่อดีตเนี่ยไอ้บ้านหลังเนี้ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของบ้านซิงก้า
อ่าฮะ
แต่ว่าเป็นที่ที่แบบเอาไว้เก็บเขาเรียก carriage house เอาไว้เก็บม้าแล้วก็ข้างบนอาจจะให้พวกแบบคนงานอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คือเจ้าตัวไม่ได้อยู่ในอันนี้ซึ่งอันนี้ก็คือใหญ่แล้วนะ
ใช่
อันนี้คือบ้านคนงานในบ้านแต่บ้านจริงคือ
ใช่ อยู่ข้างหลัง
อ๋อซึ่งเรามองไม่เห็นเพราะมีบ้านนี้บังอยู่
ซึ่งเรามองไม่เห็น ใช่
<laughs> เนี่ยค่ะ คืออันเนี้ยอันนี้ก็คือบ้านคนงาน แล้วก็เจ้านายอยู่ข้างในนู้นข้างหลังแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วใช่ไหมคะ
ก็เป็นบ้านคนละบ้านละ
อ๋อปัจจุบันก็คือแยกกันแล้วเรียบร้อย
ใช่ แต่ว่าก็สวยมากเป็นบ้านที่สวย
นี่เป็นแค่ถ้าพูดเป็นภาษาแบบไม่สุภาพก็บ้านคนใช้
ใช่
เออ <laughs> นะคะบ้านคนใช้ยังอลังการกว่าบ้านเราค่ะ
คนซานฟรานเนี่ยขึ้นชื่อมากมันจะมีคำเลยเรียกว่า NIMBY
นิมบี้เอ็นนะฮะ
ย่อมาจาก not in my backyard คือคนประเทศซานฟรานเนี่ยเขาจะเกลียดมากเวลาเพื่อนบ้านทำอะไรจะมีอะไรมาสร้างแถวบ้านฉันฉันต่อต้านทุกอย่างฉันไม่ต้องการความเปลี่ยนแปลง
อ๋อ
เป็นนิสัยของคนซานฟราน จริงๆมีเรื่องเล่านะ ลูคัสสตูดิโอเนี่ยเขาม
จีอร์จลูคัสนะอืม
ใช่เขามีที่อยู่นอกเมืองเขาเรียกว่า Skywalker Ranch
อือหือแรนช์วอไร่อะนะอืม
ทีเนี้ย ใช่ จอร์จลูคัสเนี่ยเขาก็อยากจะสร้าง museum เกี่ยวกับบริษัทเขา
อืม
ในพื้นที่นั้น
อืม
ทีเนี้ยชาวบ้าน NIMBY เนี่ยก็มาต่อต้านไม่ได้
ไม่ได
เธอจะมาทำมันมีลำธารตรงนี้เธอจะมาเปลี่ยนทัศนียภาพในแถวบ้านฉันไม่ได้
้ คือเมืองอื่นอ่ะแย่งกันจะเป็นจะตายอยากจะให้มีลูคัสมิวเซียม
ใช่แต่อีกคนซานฟรานน่ะประสาทแดกมากอี NIMBY เนี่ยต้องมาต่อต้านแล้วแบบไม่เอาฉันไม่ต้องการให้มันมีสิ่งตึกมาแถวบ้านฉันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
<laughs>
ที่บอก PC แล้วก็ต้องมาแบบตอแหลแบบแทนที่พูดตรงๆว่าฉันไม่อยากตึกไอ้อย่างนั้นก็ยังยอมรับได้นะอย่างน้อยแกก็ honest นะแต่ก็มาบอกว่าแบบ
เออ อันนี้ก็จะมาแบบว่า
เออเดี๋ยว
ลำธารตรงนี้
ใช่มา disrupt สิ่งแวดล้อมแถวบ้านอ่ะแล้วบ้านแกไม่ disrupt หรอ
<laughs>
<laughs> นึกออกไหมซึ่งอีจอร์จลูคัสเนี่ยโมโหมาก ตอนจบแก้เผ็ดโดยการประกาศว่าฉันจะไม่ทำแล้ว
อืม
museum
อืม
แต่ฉันจะสร้างบ้านให้คนจนอยู่
ก็คือ ดีสมน้ำหน้าพวกมึงแบบรวยดีนะ
ทีนี้มันยากไงเพราะเมืองวันนี้มันคน PC จะมาต่อต้านสร้างบ้านคนจนก็กระไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ในที่สุดคือนางก็คงแค่โมโหอ่ะไม่ได้สร้างจริง
เออ ไม่ได้เออ ไม่ได้สร้าง
แต่ว่าจำได้ว่าเป็นเรื่องที่แบบเออก็สะใจดีนะไอ้พวก NIMBY อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกตอนจบจะไปอยู่ที่ LA
อ่า
ซึ่งถ้าใครเป็นแฟน Star Wars ก็รอไปดูเป็น museum ที่คนเขาก็รอคอยนะ แต่ถ้าผิดยังไงก็ขออภัย
แต่ว่าจริงๆอยากตั้งที่ซานฟรานแต่ว่าไม่สำเร็จค่ะคนแถวนี้ไม่ชอบ
อืม
เป็นเหตุผลว่าทำไมซานฟรานถึงไม่ค่อยมี <laughs> อะไรแบบเนี้ยไอ้พวกแบบดิสนีย์แลนด์อะไรไม่มี พูดถึงการเติบโตของเมืองเงี้ย อ่ะจริงๆมันมีคำคำหนึ่งที่ตอนนี้กำลังดังขึ้นมาคือคำว่า gentrification
ใช่
gentrify
gentrification ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานที่อ่ะภูมิทัศน์ให้ถูกใจคนชนชั้นกลาง
เออคือเดิมมันอาจจะเป็นที่ของคนเก่าที่เขาอยู่มาก่อนแล้วแต่พอมันมีคนที่
มีเงินเข้ามา
มีเงินเข้ามาจับจ่ายก็ปรับเปลี่ยนมันให้มันดูหรูดูแพงขึ้นแบบนี้ไหมเออ
ใช่ คนที่เนี่ยแนวหัวใหม่เขาก็จะมีความคิดต่อต้านเนาะว่าไม่งั้นต่อไปทุกที่ก็จะเป็นเหมือนกันไปหมดเลย
อืม เออ
ไม่มีความแตกต่างเนาะ
สมมติบอกอ่ะบ้านหลังนี้โทรมจังเลยรื้อทุบสร้างใหม่ให้เป็นบ้านดูแพงต่อไปเมืองเมืองนั้นน่ะย่านย่านนั้นน่ะก็จะกลายเป็นเมืองที่หน้าตาใหม่หมดเลยแล้วมันก็จะขาดเสน่ห์อะไรบางอ่ย่างถูกไหมฉะนั้นจริงๆไอ้ความนิมบี้นี่มันก็มีหน้าที่ของมันอยู่ว่าแบบเขาก็อยากจะให้มันดูเหมือนเดิมอาจจะปรับเปลี่ยนให้มันดูสะดวกขึ้นมีระเบียบมากขึ้นสะอาดมากขึ้นแต่ไม่ใช่การรื้อทุบแล้วก็สร้างใหม่
ใช มีประโยชน์ แต่ว่าจริงๆมันมี concept มากไปกว่านั้น คือมันไม่ใช่แค่ความสวยงามนะ แต่ว่าในสังคมอ่ะรัฐบาลหรือคนหมู่มากเนี่ยก็จะต้องช่วยให้ทุกคนในทุกชนชั้นเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้ไง ซึ่งเนี่ยบางทีการที่ concept ของ gentrification มันก็เป็นสิ่งที่ขับไล่คนเหล่านี้ออกไป
ก็สุดท้ายเจ้าของเดิมไม่ได้อยู่เพราะว่าทุกอย่างมันแพงขึ้น
จะต้องมีเงินถึงจะมาอยู่ได้อย่างเงี้ย คนเหล่านี้เขาก็ต้องออกไปจากเมือง แต่ตอนนี้มันก็จะมาสร้างปัญหาว่าการเป็นของแพงอะไรที่เราบ่นกันน่ะ
เออ
เช่นเมื่อก่อนอ่ะมันสมมติว่า Google มาอยู่อย่างเงี้ยเขาก็อยากจะให้พนักงานเขาสะดวกสบายเนาะเขาก็ทำ
อืม เออ
shuttle bus รับส่ง
เออ อืม
คนก็จะโมโหว่าแบบ
อะไรนักหนา
ทำไมแบบว่าทำไมถึงเอารถ shuttle bus มาจอดที่ป้ายรถเมล์ เหมือนมาแย่งสถานที่จริงๆที่อันเนี้ยมัน reserve ไว้สำหรับรถเมล์อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเป็นของ Public ของทุกคน
ใช่ มันก็เป็นปัญหาที่ก็ต้องสังคมมันโตมันก็ต้องแก้กันไปเนาะ
บริษัทพวก Google พวกนั้นก็ต้องมาทำ CSR กันสุดฤทธิ์เพื่อจะบอกว่าโอ้ฉันจะช่วยเมืองนี้นะยังไงบ้าง
ใช่
แต่นั่นแหละค่ะคนซานฟรานที่บอกว่าเป็น NIMBY เขาคงไม่ชอบ <laughs> ใช่ไหม อ่ะวันนี้ก็เป็นการทัวร์ชมบ้านคนรวยคนดังมหาเศรษฐีที่มีบ้านอยู่ในซานฟรานนะคะ แล้วก็เราก็มันก็เป็นเรื่องยากนะเพราะว่าเอ๊ะจะไปถ่ายว่าบ้านนี้เป็นของคนนี้แล้วชี้จุดมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องเป็น
ใช่
privacy ด้วยแต่เราก็พยายามจะหาจุดที่มันแบบนำเสนอได้ละกันนะคะอันไหนที่มันแบบถ่ายไม่ได้ก็จะได้รู้กันว่ามัน เป็นมารยาทด้วยอย่างนี้นะคะและแน่นอนพี่ฟ้าไม่รู้จักอะไรเหล่านี้แน่ๆเพราะว่า
ใช่
<laughs> ไม่มีชีวิตอยู่ในบ้านคนรวย <laughs> นะคะขอบคุณพี่หน่องมากๆนะคะซึ่งก็ไม่ได้อยู่บ้านคนรวยเหมือนกันแต่ก็แบบชอบไปเดิน
ขอบคุณครับ
walking tour
เออคือแนะนำนะ
แล้วก็เลย
walking tour ก็มีอย่างอื่นก็คือเป็นสิ่งที่ถ้าคนสนใจเนาะแต่ก็แล้วก็ได้ฝึกภาษา
นะคะ
แต่ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึง
พอ พูดเร็วมาก
พูดเร็วมาก
วันนี้ขอบคุณพี่หน่องมากนะคะขอบคุณมากที่พาไปเดินทัวร์
ขอบคุณครับ ดีใจได้พาไปเดิน
ไปดูสิ่งที่คิดว่าน่าจะไม่มีใครพามาเดินนะในปกติอ่ะ
อืมเดินพอสำหรับไก่ทอดวันนี้หรือยัง
วันนี้เราหมักไก่ไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปทอดไก่กินเย็นนี้กัน <laughs> นะคะก็เป็นซานฟรานอีกมุมหนึ่งคือพาไปดูบ้านคนรวยนะคะ และย้ำอีกครั้งว่าเป็นย่านที่เราไม่ได้อยู่นะคะ <laughs> เอาล่ะสำหรับไกลบ้านเอาฝากหน่อยฝากต้องฝาก sub อะไรเร็ว
Subscribe เหรอ
<laughs> เกลียดคำว่า sub อะไรแล้ว subscribe ฝาก subscribe ให้กับ FAROSE Channel ด้วยนะคะ สำหรับไกลบ้านในเทปหน้าจะเป็นที่ไหนเมืองไหนใครแขกรับเชิญติดตามนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวย
บ